Hi, what's up? สวัสดีครับทุกคน มีคนบอกว่าผมเนี่ยพูดภาษากลางไม่ชัด และมันก็ถูกต้องจริงด้วย แต่สิ่งที่ผมมี ผมก็สามารถเว้าได้หลายภาษา มื้อนี้ผมก็สิมาพูดภาษาอีสานส่ำนี้ล่ะ บ่อยากเว้าหลาย เดี๋ยวเพื่อนสิว่า บักอันนี้มันมาอวด จั่งซี้แหม บ่อยากเว้าหลาย Hello，大家好，我是中国人，我会说一点美国语。Hi, what's up? I can speak English. My English accent not good, not so good. Yeah, today 我们先走了 ผมขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ได้มาอวดว่าผมสามารถพูดได้หลายภาษา แต่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำในวันนี้ ถ้าคุณอยากจะเก่งภาษาไหน คุณก็พยายามพูดมัน และไม่ต้องเขินอาย แค่นี้ ไปละ 再见。